ขอบคุณที่สนับสนุนครีมเจลอีฟนะคะเราได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะคะจากทุกๆคนนะคะก็อยากจะบอกว่าการเองเนี่ยเป็นคนใช้เองจริงเนาะเลยกล้าบอกต่อได้ว่าครีมเจลอีฟเนี่ยดีจริงๆนะคะครีมเจลอีฟเนี่ยนะคะทำให้หน้ากระจ่างใสนะคะเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นนะคะและที่สําคัญที่กระชอบมากอย่างหนึ่งคือเวลาการเป็นประจําเดือนใช่ไหมสิวมันจะขึ้นใช่ไหมคะครีมเจลอีฟเนี่ยจะทําให้รอยสิวเนี่ยดูจางลงค่ะ ใครที่ยังไม่มีติดบ้านนะคะต้องซื้อเก็บไว้ที่บ้านแล้วนะคะครีมเจอ,อีฟตัวนี้นะคะซื้อได้ที่ไหนซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะเราจะมาปฏิรูปผิวให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ